ดีครับลูกค้าวันนี้เราจะมา พามาเปลี่ยนกระถางน้องๆแอคโตของเรานะลูกค้าเพราะว่าชุดนี้เป็น แอคโตฟอร์มกอนะครับฟอร์มกอเลยนะตัวนี้ฟอร์มกอจากธรรมชาติเลยนะ ไม่มีการตัดหัวเพื่อให้น้องแตกนะครับลูกค้าจะมีตัวดาวนะ ตัวนี้จะเป็นดาวนะครับทีเลียสแล้วก็พวก อีก2ต้น ก็ประมาณนี้นะลูกค้าวันนี้เราจะ พามาเปลี่ยนกันนะครับ
โอเฟ
เดี๋ยว เราจะพามาเปลี่ยนกระถางนะครับใส่กระถางไซส์ใหญ่ๆหน่อยลูกค้าเพราะว่า เดี๋ยวน้องๆจะขึ้นเป็นฟอร์มกอ น้องๆจะขึ้นเป็นฟอร์มกอเพราะฉะนั้นเราต้องมีพื้นที่ ให้น้องหน่อยเราต้องมีพื้นที่ให้น้องหน่อยนะแบบนี้เลย นี่ ใหญ่มากลูกค้า เราต้องสร้างพื้นที่ให้น้องหน่อยนะเพราะว่าเดี๋ยวน้องมาเดี๋ยวน้องจะ โตมาเป็นฟอร์มกอนะครับงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะง่ายๆนะครับฉบับคนขี้เกียจเนาะเช่นกะผมนั่นเองนะครับป่ะลุยกันเลยนะครับลูกค้าเดี๋ยวตัวแรกเราจะเปลี่ยนเป็นไปทางด้านของน้องดาวนะลูกค้านะ ตัวนี้จะเป็นแอคโตนะครับอีกชื่อหนึ่งคือสตาร์ใช่ไหมสตาร์นะฮะหรืออีกถ้าเราเรียกว่าบ้างก็จะเป็นน้องดาวนะลูกค้าดาวแบบนี้เลยนะ น้องเป็นฟอร์มกอนะครับตัวนี้นะเราก็ มาเริ่มจากการทำความสะอาดรากน้องกันนะ เราจะเริ่มทำความสะอาดจากรากน้องเลยนะครับนะตัวนี้นะโอ้โหดินเก่ามากบอกไว้เลย ดินเก่ามากดินสูตรนี้นะฮะ ใช้ไว้ตั้งแต่ นานแล้วมากๆนะลูกค้านะนานมากๆนะเพราะว่าเป็นสูตรดินที่เราหมักไว้เองลูกค้า เจอรากน้องนะฮะลูกค้า เราก็จะมา เริ่มทำความสะอาดรากกันก่อนเนาะเริ่มทำความสะอาดรากก่อนเนาะแล้วก็ดูแผลดูรากนะครับว่ามีรากตรงไหนเน่าไหมหรือส่วนไหนที่น้องเป็นแผลหรือส่วนไหนที่เป็นเพลี้ยสนิมหรือแมลงหรืออะไรหรือเปล่านะครับเราก็ ดูแล้วก็ทำความสะอาดรากน้องเลยนะ ลูกค้ามา พอเรา เอารากเอ้ยไม่ใช่เอาดินน้องออกแล้วใช่ไหมแล้วก็ทำความสะอาดตรงโคนแล้วเนาะว่าไม่มีเศษหินอยู่นะห้ามให้มีเศษหินอยู่เนาะจากนั้นเราจะมา ตัดแต่งรากของน้องกันนะครับเราจะมาตัดแต่งรากของน้องกันนะก็คือเราสามารถตัดแต่งรากน้องได้เลยนะเพราะว่ารากน้องอะยังไงมันก็จะขึ้นมาใหม่นะแต่ว่า ไม่ต้องตัดเยอะแบบเยอะเกินไปแบบตัดพอสมควรนะลูกค้ารากที่เราจะควบคุมตอนเอาลงดินได้ยากนะ แล้วก็ตัดออกพอประมาณนึงเนาะพอประมาณก็ตัดไปตัดมาก็จะเยอะเหมือนเดิมเลยลูกค้า <laughs> อ่ะ ประมาณนี้ รากตัวเล็กๆเอาออกก่อนก็ได้เนาะเพราะว่าน้องมีรากแก้วอยู่แล้วเนาะรากแก้วคือรากตั้งแต่เกิดเลยใหญ่ๆเลยนี่ มีอยู่เส้นหนึ่งสองเส้นนี่ลูกค้าใหญ่ๆเลย เส้นเล็กๆแล้วก็ ตกแต่งไปนะโอเคถ้าเป็นแม่ผมเปลี่ยนนะบอกไว้เลยว่า ไม่ตัดฮะ เผลอๆแกไม่เอาดินออกด้วยแกถอดออกมายังไงแกก็จะ เอาใส่ในกระถางใหม่อย่างนั้นเลยฮะ <laughs> อ่ะแบบนี้ลูกค้า เอาออกประมาณแบบนี้ได้เลยนี่สวยเปล่า ตอนนี้5หัวนะครับแล้วก็ ตะแดน อีก3ตัวแล้วก็ทำการเอาเคลียร์ดินออกหมดแล้วเนาะแล้วก็เคลียร์ก้อนหินออกหมดแล้วมา ต่อไปเราจะนำน้องมาใส่กระถางนะครับนี่อันนี้คือกระถางที่เราเลือกมานะก็ ไม่ได้ดูเบอร์มานะว่าเบอร์ไหนแต่ผมคิดว่า น่าจะไซส์นี้นะครับเพราะว่าน้องเป็นฟอร์มกอเนาะน้องจะกระจายแล้วก็จะขยายไวกว่าตัวต้นเดียวๆเพราะว่าน้องมี5หัวเนาะน้องมี5หัวเลยเพราะฉะนั้นอันดับแรกนะครับเราจะทำการลองก้นกระถางก่อนนะเราจะทำการลองก้นกระถางก่อนนะครับเพราะว่า ไอ้ตัวก้นกระถางเนี่ย มันค่อนข้างที่จะเป็นรูใหญ่ค่อนข้างที่จะเป็นรูใหญ่เพราะฉะนั้นเราจะทำการลองก่อนเลยนะครับ ทางของผมจะใช้เป็นขุยมะพร้าวนะลูกค้านะเพราะว่าได้จากการล่อนดินเนาะ ก็ไม่อยากทิ้งเนาะนี่ ลองไปเลยลูกค้าเพราะว่าไม่ให้ดินมันไหลไม่ให้ดินมันไหลออกหลังจากนั้น แล้วก็เติมดินลงไปครับ ดินก็เป็นสูตรของทางสวนเลยนะครับ ถ้า cactus ตัวไหนไม่ชอบความชื้นหรือไม่ชอบแบบดินแน่นๆเราก็เพิ่มเพอร์ไลท์เข้าไปได้เลยนะก็แล้วแต่สายพันธุ์นะครับว่าตัวไหนชอบน้ำหรือเปล่าตัวไหนไม่ค่อยชอบน้ำก็ เพิ่มเพอร์ไลท์นะแบบเช่นพวกโลโฟชอบดินโป่งๆแล้วก็เพิ่มเพอร์ไลท์เข้าไปได้นะครับ แล้วเราก็จะเอาน้องขึ้นมา วางให้อยู่ตรงกลางเนาะแล้วก็ดูระยะก่อน โอเคเดี๋ยวเพิ่มดินเข้าไปก่อนเลย นิดนึงโอเค ดินสูตรผมเองนะลูกค้า อย่าเพิ่งสงสัยนะฮะ <laughs> ทีนี้เราก็พยายามอย่าให้รากน้องงอเนาะเราก็จับต้นไม้ให้อยู่กึ่งกลางแล้วก็เทดินลงไปข้างๆเลยนะ พยายามเราจะไม่วางต้นไม้ลงเลยเนาะเราจะยกไว้นะ เพื่อให้รากต้นไม้น้องลอยอยู่เนาะเพื่อให้รากต้นไม้น้องลอยอยู่นะ ใส่ไปก่อนเลยใส่ไปก่อนเลยเดี๋ยวเรามาจัดทีหลัง โอเค ประมาณนี้แล้วเราก็จะมาเขี่ยให้น้องเข้าที่เข้าทางนะ เขี่ยน้องเข้าที่เข้าทางกันแต่น้องเป็นฟอร์มกอนะเพราะฉะนั้นเราต้องดูให้ครบทุกด้านทุกหัวเลยนะอย่าให้หัวใดหัวหนึ่งมันต่ำกว่ากระถางเนาะ เราจะไม่ให้หัวใดหัวหนึ่งมันต่ำกว่ากระถางนะใครที่มีฟอร์มกอแบบน่ารักน่ารักแบบนี้นะโอ้โหลูกค้า ผมบอกเลยว่าน้องดีมากๆนะฮะลูกค้าน้องดีมากๆนะตัวนี้น้องเป็นดาวด้วยนะฮะ เนี่ย ฟันน้องแทงลงดินนะฮะกลัวน้องเป็นแผลนะ ตัวนี้กลัวน้องเป็นแผลอยู่เพราะฉะนั้นเราก็ ค่อยๆทำไปนะเดี๋ยวเราจะเอาหินมาโรยซับทีหลังนะ โอเค ลูกค้า ฝั่งนี้รากอาจจะลอยหน่อยก็ไม่เป็นไรนะลูกค้าเพราะว่ารากน้องมีค่อนข้างเยอะอยู่เนาะเราก็อย่าเพิ่งไปซีเรียสนะโอเค แบบนี้เลยลูกค้า ขั้นตอนง่ายๆนะครับฉบับเรา ง่ายมากบอกเลยว่าง่ายมากๆไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากมายนะลูกค้า แบบนี้เลย มาเดี๋ยวต่อไปเราจะเปลี่ยนอีก3ต้นแล้วเดี๋ยวมารอดูกันว่าน้องจะสวยงามขึ้นมากแค่ไหนนะครับโอเค อ่ะครับสำหรับวันนี้เราก็ เสร็จไปแล้วนะครับกับการเปลี่ยนน้องๆฟอร์มกอแอคโตของเรานะครับ วันนี้ก็ถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ฝากแชร์ไปให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามไม่ว่าจะเป็นของทางเพจ Facebook นะครับ แล้วก็ IG นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยคืออย่าลืมกดติดตามเรานะครับ ชาวโฮมเฟกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอ ขอบคุณมากๆ แล้วก็กราบลาไปก่อนสำหรับวันนี้นะ เดี๋ยวเอาไว้ติดตามกันในคลิปต่อไปได้เลยนะครับ บ๊ายบาย
โฮมเฟ